ผู้นั้นผู้นี้ ปลัดของเขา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 ก็จะแอบมาฆ่า เขาเขาก็จองเวรเอาไว้ ถ้าไปเล่นชู้เล่นเมียเล่นผัวเขาเขาก็จองกรรมจองเวร ถ้าไปโกหกไปหลอกลวงไปต้มไปตุนเขา เขารู้แล้วเขาก็จองกรรมจองเวรมีโอกาสเขาก็ทำคืนถ้าไปกินเหล้าเมายามก็เสียไปหมดก็ยิ่งมีเวรมากฉะนั้นจึงมีคำว่าเวรมณีเวรมณี ระงับภัยเวรเว้นจากเวรอันนี้ห้าอันเนี่ย ท่านจึงว่าภิกษุทั้งหลาย ศีลห้าธรรมห้าประการนี้แล ชื่อว่ากองบุญใหญ่ไม่กระจัดกระจาย และจะไม่กระจัดกระจายไม่เคยกระจัดกระจายผู้รู้ทั้งหลายบัณฑิตทั้งหลายสรรเสริญ วันนี้เรามาทำกองบุญใหญ่แล้วสมาทานศีลห้า และบางคนก็มาสมาทานศีลแปด และวันนี้วันสิบสี่ค่ำ สิบสี่ค่ำที่ ที่ให้พระพาสวดเมื่อกี้นี้อิมินานั้น เพื่ออุทิศบุญให้เทวดาเพราะวันนี้เป็นวันที่เทวดามาตรวจโลก จึงมีคำว่าจตุโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสจะทั้งทวยเทพและโลกบาลยมราชและมนุษย์มิตรเราแผ่บุญที่มาทำวันนี้ไปให้ เขาจะมาเห็นกับตา เขาได้ยินกับหู พระพุทธเจ้าท่านว่า ภิกษุทั้งหลายในวันพระแปดค่ำ ท้าวจตุโลกบาลผู้คุ้มครองโลกในทิศทั้งสี่ จะส่ง อำมาตย์ให้มาตรวจดูโลกว่าผู้ใดหนอเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มีไหมคนทำบุญสุนทรทานมีคนจำศีลมีคนฟังธรรมสมาทานอุโบสถไหม